นี่หมักยักษ์ไม่เหิน
โดดเด้อ
ตัวนี้เป็นเยียแดงครับ แจ้เยียแดงครับตัวนี้ สามตัวนะครับ ตอนนี้ตัวนู้นคุมอยู่นะครับ ไอตัวนู้น ตัวกลางครับแล้วตัวนั้น ตัวเคลียร์ดินเมื่อกี้นะครับ คุมอยู่ พี่น้องกันนะครับพ่อแม่เดียวกัน สามตัวนี้นะครับ มันนอนกับตัวนี้นะครับ มันนอนกับไอ้รถถังครับ อันนี้ถ้าสามตัวนี้ไม่มานะอันนี้มันไม่นอนนะครับ ถ้าสามตัวนี้มันไม่มาไอ้นี้มันไม่นอนมันร้องทั้งคืนนะครับผมนั่งดูประมาณสักพักหนึ่งมันร้องทั้งคืนร้องหาสามตัวนี้
ตัว เป็นยังเหรอ
ไหน ทำไม
แย่
นี่นะ
ถ่ายทอดสดใกล้เหรอ
คุณ ได้แต่เสียนะยังไม่ได้ หัวได้ปะ
นี่มันนกกระยาง
นี่รอย27นะครับสองตัวนี้ตัวนี้27 ได้แน่ตัวนี้
27 ตอนนี้เหรอ
27นะครับ โตมา27แน่สองตัวนี้ ตอนนี้นอนกับ ไอ้ตัวนี้นะครับอันนี้ไอ้ตัวนี้ครับไอ้ตัวนี้ ผู้ดูแลรถถังครับตัวนี้ ไอ้รถถังก็ไม่มีคู่ตีนะครับ สงสัยได้มีเมียอีกแล้วแหละ
เดี๋ยวเงินส่งเพิ่นสิไล่ของเขา
นี่ครับตอนนี้ก็เตรียมเอาเข้าแล้วนะครับ ดูนะครับ
ไปเข้าไป
แน่เข้ามาแล้ว เข้ามา เข้ามาแล้ว เนี่ยเป็นไง ถามว่านอนด้วยกันมันจิกไหมมันไม่จิกนะครับตัวนี้มันจะ ชอบแกล้งแป๊บหนึ่งแล้วมันก็นอนด้วยกันครับนอนยันเช้าค่อยมาเปิดสุ่มออกนะครับ ตอนแรกผมก็งงว่าทำไมมันมาอยู่ด้วยกัน มาอยู่กับตัวใหญ่มันอยู่ด้วยกันตั้งแต่ตัวเล็กๆนะครับตอนนั้นฝนตกผมก็เลยเอาเข้าไปนอนด้วย แต่ว่ามันไม่จิก มันก็นอนด้วยกันทุกวันนี้ครับ ตัวโน้นมีเจ้าของแล้วตัวใหญ่แต่ตัวนี้ผม ขอเก็บไว้ดูตอนโตนะครับผมชอบ หงอนมันสวยดี ตัวนี้เขาให้1,100แหละแต่ว่าผมไม่ขายตัวแจ้เนี่ย ชอบมันสีมันสวยเยียแดง พ่อแม่เดียวกัน ก็รอดูตอนโตนะครับว่ามันจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็เท้าเป็นหน่อครับเพิ่งจะผ่าเมื่อกี้ตัวนู้นแต่ตัวนี้เมื่อก่อนก็เป็นแต่ว่าผ่าออกแล้วหายแล้วตัวนี้ อันนี้ก็เจ้ารถถังให้ดูแลหลานไปก็แล้วกัน3ตัวนี้เป็นหลานของเจ้ารถถังแล้วกัน ให้เป็นลุงเขาก็แล้วกัน แต่ก็หาเมียให้เจ้ารถถังสัก2ตัว ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแก้วหยกเพชรด้วยนะครับ นี่ก็มืดแล้วยุงก็เริ่มเยอะแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ ตาคอนแทคเลนส์นะครับ2ตัวนี้ อันนี้ผ่าหัวออกแล้วหัวเป็นประหลวดผ่าออกแล้ว ตัวผู้ครับ แม่สายเลือดสมิสวรรณ
ไอ้โลกกุ้มมุงมันให้มันนอน
ไอ้2ตัวนี้ก็แม่มันไข่แล้วครับผมก็เลยจับแม่มันแยกออกไปนะครับ ตัวผู้สีเทา ดำสีตัวเมียนะครับ ตอนนี้ก็จะเข้าบ้านแล้วครับขอเก็บไก่ก่อนนะครับ